สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้ครับผมภูมิใจจะนำเสนอระบบเสียงครับแห่งโลกอนาคตเลยครับ ต้องเรียกว่าแห่งอนาคตเลยดีกว่าครับ นี่ครับเรามาทำระบบเครื่องเสียงอันนี้เนี่ยในรถ Honda Accord G10 ตัวใหม่นะครับ แล้วด้วยงานคันนี้ครับอยากให้ทุกท่านมาชมด้านหลังเลยครับ เราจะทำตั้งแต่ตอนต้นครับว่าเริ่มจากโครงสร้างเลยครับแล้วติดตามชมกันครับว่าคันนี้จะเดินทางไปเรื่อยๆครับจนจบครับว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง แต่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่ Mirage Audio ครับความสวยงามครับและงานดีไซน์นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังกับทุกท่านแน่นอน เรามาดูอันแรกก่อนครับสำหรับตอนนี้ครับคันนี้เนี่ยด้านในครับ รถทุกคันครับที่ติดระบบเสียงครับ และต้องการความเงียบเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่างาน damp เนี่ยเป็นส่วนสำคัญจริงๆครับรถที่ทุกท่านใช้อยู่แม้กระทั่งไม่ติดเครื่องเสียงครับแต่ว่าได้ติด damp นะครับผมมั่นใจเลยว่าแผ่น damp ประเภทพวกนี้นะครับเลือกของดีๆนะครับเวลาวิ่งนะครับจะทำให้เงียบขึ้นอีกเยอะเลย แล้วด้วยเทรนด์ตอนนี้ครับ รถคันนี้ครับเทรนด์การติดตั้งเครื่องเสียงรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับเราจะติดตั้งลำโพงแบบตรงรุ่นครับทุกอย่างจะเข้าช่อง เรียกว่ารถคันนี้นะตอนเสร็จแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยทุกอย่างจะเหมือนเดิม ดูไม่ออกเลยว่าติดเครื่องเสียงมาแต่เสียงดีจริงๆครับ ด้วยระบบใหม่ครับ อย่าลืมครับ MIBs ครับ Mirage Intelligent Bluetooth System ซึ่งสามารถจะฟังเพลงผ่านมือถือนะครับแล้วก็ทำให้คุณภาพเสียงแบบ lossless นะครับไม่ต้องมานั่งเสียบสายต่อไปครับ เดี๋ยวตามชมคันนี้กันไปเรื่อยๆครับโอเคครับทุกท่านครับ แล้วคันนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านคอยติดตามชมนะครับ นี่คือตอนแรกครับ แล้วดูการเดินทางของมันนะครับว่าตอนจบแล้วเนี่ยรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วใครที่สนใจอยากจะฟังรถคันนี้ครับ ไปพบกันได้ที่งาน Motor Expo ครับ คันนี้จะไปโชว์อยู่ที่บูธ Mirage Audio ครับ คอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ